กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ กลับมาพบกลับมาพ้อกับเมรีอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะในเทยไทยในต่างแดนค่ะพี่น้องคะ หลังจาก EP ที่แล้วนะคะ เมรีเดินทางไปที่เมืองโรวินเนาะพี่น้องเนาะเฮากะกลับขึ้นมาเทิงเรือต่อนะคะ เมรีกะ มาฮอดเรือเมรีกะซดเบียร์เลยค่ะพี่น้องคะอากาศนี่มันอบอ้าวมันก็ต้องซดเบียร์คลายร้อนเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลังจากกินเบียร์แล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ
Fisch, alles hier drüben. Fisch. Fisch. Mit, Moment.
อาหารมาแล้วนะคะ เรากลับมาขึ้นเรือเสร็จเขาก็จะเอาอาหารมาให้เรานะคะ มีปลานะคะ ปลาซาบะแล้วก็ เป็นไก่นะคะ
ปลาซาบะเชียน
แล้วก็มีขนมปัง มีเครื่องดื่ม มีเหล้าโทกับ น้ำเปล่านะคะ
หลังจากที่เรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มออกเดินทางกันต่อเลยนะคะ ไปที่ LIM Fort นะคะ ไปที่ถ้ำ แล้วก็ ต่อด้วยที่เมือง Vrsar นะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ลมแรงจริงๆค่ะ พัดปลิวกระหน่ำมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เมรีอยากจะบอกว่าเมรีถ่ายวิดีโอในถ้ำแล้วไม่ได้เซฟคลิปวิดีโอไว้ค่ะทุกคนค่ะ เสียดายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอแก้ตัวในคลิปต่อไปนะคะ จะระวังมากกว่านี้นะคะ
ถึงจุดหมายปลายทาง ที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะต้องแวะพักนะคะ เราจะไปแวะพักที่เมืองนี้กันค่ะ หลังจากที่ไปเดิน Wie heißt das? วัสลาเมืองนี้ชื่อว่าเมืองวัสลานะคะ เดี๋ยวเราจะไป แวะที่นี่2 ชั่วโมงนะคะ เมืองนี้น่าอยู่เหมือนกันนะคะ สวยงามเหมือนกันค่ะ งามค่ะ สวยค่ะ Gesundheit ลงมาจากเรือแล้วนะคะ แล้วก็ เดินมาอีกเมืองหนึ่งค่ะ เมืองนี้สวยงามเลย2 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2นะคะ ทริปของเราเริ่มจาก 10โมงเช้า ถึง5โมงเย็นถึง5โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็บ่าย 2นะคะ กลับไปขึ้นเรืออีกทีนึงก็คือตอนบ่าย4โมงเย็นนะคะ เป็นพวกเสื้อผ้านะคะเป็นพวกเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำ อุปกรณ์ดำน้ำต่างๆนะครับโซนช้อปปิ้งเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยค่ะ ก็โอเคค่ะ
Kaufen, kaufen, kaufen.
เมื่อกี้เราก็ออกมาจากตรงนี้นะคะ มันจะเป็นถ้ำที่เราไปนะคะถ้ำจะอยู่ตรงนี้แล้วเราก็นั่งเรือมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ค่ะ ก็จะมาถึงที่ ตรงนี้นะคะคือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะเป็นเมืองเก่า แล้วก็จะเป็นท่าเรือนะคะแล้วก็จะเป็นภูเขา ค่ะ ตอนนี้เราเดินมาที่ชายหาดกันนะคะ ว้ายผู้ชาย ผู้ชาย ชายเยอะมาก ตายแล้วผู้ชายผู้ชาย มีแต่แซ่บๆฉันหิว หิวไม่ได้หรือไง กินอิ่มแล้วก็จะไป เธอ หาดมีผู้ชายเยอะมากค่ะ แซ่บทั้งนั้นเลย มีแต่วัยรุ่น ดูสิ ฉันหิว สวยมากค่ะ เรามาแวะกินกาแฟกันที่ร้านอาหารข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ4 โมงเราก็จะต้องกลับไปขึ้นเรือเพื่อที่จะกลับโรงแรมแล้วนะคะอีดอกผู้ชาย หล่อมากเดี๋ยวเราก็จะกลับโรงแรมแล้วนะคะ โอ้ยหิว มากับผัวท่องไว้ลูกมากับผัวมากับผัวท่องไว้ นั่นน่ะมันไปแล้ว ฉันมากับผัวนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไป หาสั่งกาแฟหากิน เบียร์เย็นๆนะคะในโรงแรมนี้นะคะ ร้านอาหารน่านั่งมากเลยค่ะ ร้านอาหารน่านั่งมากค่ะ เดี๋ยวไปหากินกาแฟกันค่ะ กาแฟหรือว่าเบียร์เย็นๆก็ได้ เรือชาวประมงของชาวเมืองเวซานะคะ เวซา ตรงนี้ก็จะเป็น เรือของชาวประมงที่ออกไปตกปลาหากุ้งหาปลาหาหมึก หาหอยหาปูนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลา 4 โมงเย็นนะคะถึงเวลากลับแล้วเรือของเราก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับขึ้นเรือกันแล้วก็กลับโรงแรมนะคะทริปนี้ก็จบ ลงเท่านี้แหละค่ะ เมรีก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะที่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและ ติดตามเมรีนะคะ เมรีฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ กด Subscribe ช่องเทยไทยในต่างแดนด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมรีนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมรีขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ลาไปกับบรรยากาศที่ท่าเรือนะคะ ท่าเรือของเมืองเวซานะคะ เราจะเดินทางกลับเมืองโพเรกกันนะคะ ลาทุกคนไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ